สวัสดีค่ะ ทุกคนมื้อนี้นะคะ วันหยุดของเฮาวันรัฐธรรมนูญมื้อนี้กาฟิลก็ได้ใส่เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะมาช่วยงานพี่ฟางนะคะ
นะ แต้มหนึ่งได้ปะล่ะ
พี่เฟืองของเราในการขาย
เอาด้วยก่อน
ไอศครีมไผ่ทองในมื้อนี้ค่ะ มื้อนี้เขาจะมาเบิ่งกันนะคะว่าเขาขายตั้งแต่ตอนนี้เที่ยงนะคะ
ซื้อไปส่งลูกค้าให้แม่
ตอนเที่ยงจนฮอด6 โมงแลงเขาสิได้เงินจักบาทหรือว่าเอาสิได้เป็นจั่งใดมาเบิ่งนำกันค่ะ เด็ก
ถ่ายที่ให้แม่เปิดดู
ๆวันนี้มีดีไซน์ดีโซนดีเซลด้วยโอ้มาเลยลูก วันนี้แม่ค้าตักบหวาดบวันนะคะ ตอนนี้ฮ้อนไปได้กระสู่ค่ะตอนนี้
ตอนเรียนไปได้
เก่งมากเลย ความจนมันน่ากลัวไม่เฟืองว่า
เป็นช็อกโกแลต
ปาดมีรสช็อกโกแลตด้วย มีหลากหลายรสด้วยนะคะ มีราดช็อกโกแลตน้ำมือนี่ ดีโซนดีไซน์มาแล้วดีเซล
มาละเอาถ้วยบอกเอาถ้วยให้
โอ้แซ่บกินได้หลายเลยค่ะ
เจ้าก็
โอเคเลย สุดยอดเลยนะคะ
เอาถ้วยเนาะ จะมาเฮีย
ห่อนไปกระสู่เอาพี่น้อง มาค่ะ มาให้กำลังใจกันนะคะว่าจะขายได้กี่บาทวันนี้
เอาซูสีป่ะ
ตอกในมุมเราก็มานะคะ ตอนนี้อยู่บ้านหนองม่วงค่ะ <laughs>
ถ่ายให้ดูของ
ขายดีๆเด้อ มันๆโชคๆมื้อนี้ให้ได้เงินค้ำกำแก้วหลายๆ ผู้ปาดตีนเฮ็ดก็ขอให้เฮ็ดหนักๆหลายๆโลเด้อค่ะเด้อรวยๆค่ะ ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะวันนี้ ร้อนก็สู้มากเลย นี่นะคะเราก็กำลังขี่รถค่ะขับรถพี่เฟืองนะคะยายเฟืองแล้วก็กับบิวกำลังนั่งนะคะ ตอนนี้ อยู่กับรถไอติมวันนี้ภารกิจอยู่กับรถไอติมหนึ่งวันว่าจะเป็นยังไง สนุกมากวันนี้สุดยอดมาก แม้จะร้อนขนาดไหนก็ต้องอดทนขณะนี้เรากำลังสิเข้าสถานีบ้านโคกเซเว่นห้าวละกะบ้านสูงเนินของเราค่ะ เตรียมตัวค่ะลูกค้าค่ะค่ะกับข้าวหมุนป่าหมุนดงมันโอ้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 ยเฟือง <laughs> ล่าสุดหมุนป่าหมุนดงมาแล้วพี่น้อง โอ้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 ย
มึงลงก่อน
ยังไงนี่เฟืองอุ้ยอ่ะอ่ะเอาไปไปหมุนป่าหมุนดงไปพี่น้อง รถตกล่องนะคะอ่ะสู้ไปได้มั้ยเออ ได้แล้วนะคะ <laughs> เฮ้ยจวดค่ะไปเลยค่ะ
น่าจะเป็นทางเก่าเนาะ
สุดยอดไปเลย ตอนนี้นะคะ มาหันนี่หมูกับปลาเนาะเฟืองเนาะ
บูเลิศอี
โอ้ สุดยอดเลยนะฮะ ตอนนี้กำลังสิเข้าหลัก 7 บ้านเฮา เมื่อหากินข้าวกินน้ำพักผ่อน เมื่อฟ้าไปตั้งแต่เช้าตั้งแต่ 8 โมง 9 โมงพี่น้อง เฮาก็ได้แวะเข้ามานะคะ บ่ได้เอื้อยเพิ่นขายดีค่ะพี่น้อง สุดยอดคักหลาย แวะเข้าบ้านโคกเซเว่นของเราในวันนี้ โอ้โห พักเที่ยงกันนะคะมื้อนี้ จนค่ำมืดนะคะ วันนี้ที่ชุมชนของเรา ถือว่าขายดีมากพี่น้องป้องปายสุขุสุคน มาเด้อจ้า ไอติมจ้า ไอติมนัวๆ นะคะ ไอติมจ้า ไอติมฟรีจ้า
บาท 20 บาท
มานะคะ ขายจนค่ำจนแลงมีพี่น้องมื้อนี้ ถือว่ามีการใช้วันหยุดให้เป็นประโยชน์นะคะ สามารถช่วยเหลือเพิ่นได้นะคะ แล้วก็ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระการเงินได้ในการค้าขายช่วยเพิ่นนะคะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เด้อ มันมาพี่น้อง วันนี้ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ